เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางสินค้าบางไอเดียหรือแม้แต่คลิปขำๆถึงกลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมา ทั้งที่ไม่มีงบโฆษณาไม่ได้จ้างดารา และไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรซับซ้อนเลย จริงๆ แล้วมันมีเหตุผลครับ Jonah Berger นักการตลาดชื่อดังวิเคราะห์ไว้ในหนังสือชื่อว่า Contagious: Why Things Catch On เขาพบว่าของที่คนอยากแชร์อยากเล่ามันมีสูตรลับที่ซ่อนอยู่ ประเด็นหลักคือ คนเราชอบแชร์สิ่งที่ทำให้ตัวเองดูดี และสิ่งที่มีอารมณ์ร่วมมีประโยชน์หรือเล่าแล้วเท่ ก็มีโอกาสแพร่กระจายสูงกว่าเยอะเลยครับ และนี่คือ 6 ปัจจัยหลักที่ทำให้สิ่งหนึ่งติดลมบนได้แบบธรรมชาติ 1. Social Currency คนแชร์เพราะอยากดูดี ลองคิดดูครับเวลาเราได้รู้อะไรล้ำๆหรือไปที่ลับก่อนใคร เรามักอยากเล่าให้คนอื่นรู้ เพราะมันทำให้เราดูเจ๋งดูอินเทรนด์ของที่ทำให้คนแชร์แล้วดูเท่ดูฉลาดแบบนี้แหละคนจะเล่าต่อเยอะ ตัวอย่างคือคลิปเครื่องปั่นที่เอา iPhone ไปบด คนแชร์เพราะมันว้าวและรู้สึกดีที่ได้แชร์ของแปลกใหม่ 2. Triggers ต้องมีตัวกระตุ้น ของจะถูกพูดถึงได้ต้องมีสิ่งมากระตุ้นให้เรานึกถึงมันบ่อย Berger ยกตัวอย่างKitKat ที่จับคู่กับเวลาพักดื่มกาแฟ ผลคือทุกครั้งที่คนหยิบกาแฟขึ้นมา ก็จะนึกถึงKitKat ตามไปด้วย สิ่งธรรมดาในชีวิตประจำวันนี่แหละคือแรงส่งที่ดีที่สุด 3. Emotion อารมณ์ทำให้แชร์ง่าย เวลาเราเจออะไรที่ว้าวตลกโกรธเศร้าหรือตื่นเต้น เราจะรู้สึกอยากแชร์ทันที Berger พบว่ายิ่งอารมณ์แรงยิ่งแชร์เยอะ สิ่งสำคัญคือไม่ใช่แค่ให้ข้อมูล แต่ต้องทำให้รู้สึกด้วย 4. Public ทำให้เห็นได้ ถ้าอยากให้คนทำตามต้องทำให้เห็นได้ง่าย เหมือนตอน Apple ใช้หูฟังสีขาว iPod คนเห็นก็รู้ทันทีว่าใช้ของ Apple หรือสติกเกอร์ I VOTED ที่ทำให้คนอื่นอยากไปเลือกตั้งบ้าง 5. Practical Value มีประโยชน์จริง ของที่คนแชร์บ่อยที่สุดก็คือของที่ช่วยอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับดีๆ โปรลับ หรือวิธีประหยัดเงิน เพราะคนเรารู้สึกดีเวลาได้ช่วยคนอื่น เลยแชร์ต่อแบบไม่ลังเล 6. Story เล่าผ่านเรื่องราว ถ้าอยากให้คนจำแบรนด์คุณได้ อย่าแค่ขายตรงๆ แต่ให้เล่าเป็นเรื่อง เหมือนกรณีของเจเรตที่ลดน้ำหนักได้จากการกิน Subway ทุกคนแชร์เรื่องเขา แต่ Subway คือแบรนด์ที่ฝังอยู่ในเนื้อหาแบบแนบเนียน สรุปท้าย จะทำอะไรให้ดังไม่ใช่แค่ตะโกนให้ดังที่สุด แต่ต้องเข้าใจว่าคนเราแชร์อะไรเพราะอะไร ของที่ติดลมบนไม่ได้ดังเพราะโชค แต่มันดังเพราะเข้าใจคน จำไว้ 6 อย่างนี้ดูดี ถูกกระตุ้น มีอารมณ์ มองเห็นได้ มีประโยชน์ และเล่าเป็นเรื่อง